เราเราได้ ได้ภาชนะ ได้ที่เราทำแล้วนะครับก็คือที่โกยขยะนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเรา จะทำด้ามลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราได้ ได้ตัดเตรียมตรงนี้แล้วนะครับก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับความยาวของด้าม นะก็ประมาณ สามสิบเซนก็ประมาณฟุตหนึ่ง นะครับโอเคนะครับ แล้วก็มีการบาก นะบากล่อง ยาวมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็ ทำ จากจุดกลางมา ซ้าย มาขวาก็ระยะระยะประมาณสักสักสองเซน นะครับ ได้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มา มาทำการลนนะครับลน นะก็คือมามาลน นะลนไฟ นะครับ ก็ ลนไปไม่ ไม่ต้องนาน นะพอประมาณ นะแล้วก็เรา จะไปจุดกึ่งกลางของที่โกยขยะของเราที่จะทำนะที่โกยนะครับดูดูดูนะครับ เอามาเตรียมเตรียมท่าไว้เลย นะได้ได้แล้วได้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ที่โกยขยะของเรา นะก็ดูดูดูนะครับ ยัดไปอัดไปให้มันกึ่งกลาง ค่อยๆค่อยๆโน้ม แล้วก็พยายามเล็ง นะเล็งบนเล็งล่าง แล้วก็มือแตะแตะหน่อย นะครับ ให้อยู่เฉยๆอยู่กับที่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ดูแนวให้ตรงสี่สิบห้า ทำคู่กับเพื่อนก็ได้บอกเพื่อนช่วยดูหน่อยเล็งหน่อยอะไรเนี้ย นะครับมันก็จะโอเค นะค้างไว้ค้างไว้แป๊บหนึ่ง นะครับค้างไว้แป๊บหนึ่ง นะถ้าถ้าเราปล่อยมันจะคืนกลับรูป PVC นะครับจน อ่าจนได้เย็นเย็นเย็นตัวลงก็ได้ประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ต่อมา ต่อมาเราให้เย็นเรียบร้อยแล้วเราก็ไปยิงรีเวทซ้ายขวา ด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างซ้ายขวา โอเคไหมครับอันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการยิงรีเวทในช่วงต่อไปโอเคครับ